โอ้โหมึงไอ้ยมึงมาช่วยกูเหยียบกระเดื่องกันนะจะเป็นตาตายอะ
เฮ้ย
โอ้โห ไม่ได้อะวีเฮียไม่ไหว
โอ้
มันไม่มีหมอมาเลยอะ
ในท้ายพี่
เฮ้ยพอว่ารักไหมพอว่ารักไหม
ไอ้นี่เหรอโทสเปกเหรอ
เออพูดไปงั้นไอ้เหี้ยไม่เอา
ไม่มีเธอพี่ไม่มีเธอ
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย อุ้ยเดี๋ยว
ไอ้แบบ
แต่นั้นก็ต้องน่าจะเป็นเวอร์ชัน light อ่ะมัน
ก็ใช่เวอร์ชัน light
มีกองวะ
แต่มันไม่มีหมอเกิดเลยแต่พี่พยายามยิงตาวีพยายามโคพี่เลยนะ
กูก็จะนั่งนิ่งๆตรงกองอะเพราะมึงก็ดีกีตาร์โป่งอะพอแล้ว
ปิดตาข้างหนึ่งไหมปิดตาข้างหนึ่ง
เฮ้ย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  เออใจหมา
แปดเหรอ
วีวีวี
ได้
โคตรไอ้บัฟแล้วเนี่ย
เฮ้ยเล่นง่ายไอ้เหี้ยกองอะเล่นง่าย
อะไรของเจปูนะ
ปิดตาข้างหนึ่งของ
เป็นไงพี่ติดอุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
ปิดตาข้างหนึ่งที่พ่อมึงปิดตาข้างหนึ่งมึงคนทรงไทยสัตว์
อ่ะ
บอก
ไอ้เหี้ย
อุ้ยเกือบ
ข้างหนึ่งก่อนทีโอ้โหไอ้เหี้ย เอาว่า
ได้ไหมเนี่ย
เองกันแล้ววะไอ้สัตว์
ไปแล้วปิดตาข้างหนึ่ง
ตาข้างหนึ่งของดีนะครับ
อุ้ยพี่ระเบิดลงวะ
ใจหมาใจหมา
อืม
นี่เอาใจหมาปิดตาข้างหนึ่ง
วีวีร้อย
กลัวไหมกลัวไหม
ว่าจะครับบอ
หัวขาดแล้วนะหัวขาดแล้ว
โอเคพี่
โอ้ใคร
หยิบเอาร้อยนัดเอาร้อยนัดไปหยิบร้อยนัดไปยิงเล่น
เนี่ยร้อง
หยิบร้อยนัดไปยิงเล่น
วีวีลองร้องแบบโทนี่ผีดิ
แป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะพี่
เอา
โทนี่นะ
ความรู้สึก
ขาดแล้วขาดแล้วขาดแล้ว
สวยวี
ไม่เอาแบงค์โอเค
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้
ขี้หึงไหม
ยิงแล้วเลย
ว้าวพี่ชาวนางูเห่า
ใครร้องมีไหวเปล่า
ขี้หึงอะนะ
มีแบบว่า
อุ้ยโอ้โห
กูเห็นมีแต่วีร้องวีร้องวีร้องว่าไอ้เหี้ย
อุ้ยพี่เบส
ให้มีร้องไง
พี่เบสผมไม่ไหวแล้วพี่ผมไม่ไหวแล้วพี่มันเยอะไปมันเยอะไป
ร้องอยู่คนเดียวเลยแต่คอแหบหมดเลย
ขี้หึงคือแบบคือผ่านห้องซ้อมนี้ไปได้คือมึงแบบไปลุยในทุกร้านนะบอกเลย
โอ้ยที่อยากเปลือกสีฟ้าว่ะเฮ้ยระเบิดลงระเบิดลง
คือแบบแต่ละเพลงคือแบบคืออะไรสาดใส่คน
ระเบิดลงหัวพี่ระเบิดลงหัว
ลงแล้วแล้วเบสผมไม่ไหวแล้วพี่
อ๋อเดี๋ยวพี่ลุกขึ้นมาก่อน
เอาอะไรดี
ร้อยนัดร้อยนัดอยู่ข้างบนวีร้อยนัดอยู่ข้างบน
เจ็บน้อยที่สุดไหม
ขอสแมกดาวน์หน่อย
วีมาพี่โคบอยู่โคบโคบอยู่วีออกมา
เจ็บน้อยที่สุดไหม
อุ้ย
ร้อยนัดลงกู
เกือบ
เฮียเดี๋ยวปิดไมค์ไปได้เหรอ
แป๊บนึง
อ้าวสัตว์เอ้ยปิดโอ้โหเฮียไปทั้งหูฟังเลยนะ
แต่ผมอยากคุยกับทุกคนมากตอนนี้แต่ผมอ้าปากค้างอยู่
มึงก็อ้าปากค้างไปดิเฮียมึงก็คุยไปดิมึงก็อ้าปากอยู่ก็คุยได้นี่
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ใคร
ฝันถึงแฟนเก่า
แป๊บนึงจริงๆขอร้องแป๊บนึงแป๊บนึง
ฝันถึงแฟนเก่า
พี่โคตรมันเลย
มึงรู้ถ้ามึงจะรู้ว่าเกมมันเดือดดาลขนาดไหน
ภาวนาให้ใหม่ให้ใหม่ไม่มาพรุ่งนี้กูจะได้ไปห้องซ้อม
โปรดเถิดรัก เฮ้ยโซ
วีวีเอาเจ้าวงยี่นี่มาพี่ไม่น่าทันวีพี่ไม่น่าทัน
อุ้ยพี่เบส
พี่ผม
เอ้ยกูทัน
จะได้ออก
พี่จะตายพี่ขอร้องพี่จะตาย
ใช่เป็นนั่งโง่ๆในห้องศพเป็นนั่งโซฟาเดียวก็ไม่ใช่เรื่อง
เฮ้ยเอ้ยแต่เอาจริงนะเพลงที่ list มาหมดเนี่ยกูว่าโซโล่ไม่ยากเลยนะ
มียาแต่ผมไม่เคยฟังเลย
แต่ผมคอยเคลียร์ผีให้พี่พี่เอาอันนี้เลย อุ้ย
พี่ยิงรอลูกตาอยู่
ใจหมา
lip sync นักร้องละกันไม่เล่นแม่งเลยกีตาร์อะไรเหี้ย
ที่รอยนัดอยู่ไหนอีกก็บอกว่า
เล่นเบสแม่งเลย
ใจเหลือ
วงแดงระวังแดงพี่เขียวอยู่พี่มองไม่เห็นไอ้ลูกไอ้หัวกะโหลกหัวกะโหลกวีหัวกะโหลก
นะอ่ะไอ้ใครพูดสองล้าน
จะมาแล้ว อุ้ย
โอ้
เกือบ
เสียงมันสุดชีมันสุดแล้ว
เดี๋ยวคือตอนนี้คือแม่ง list ไปมั่วๆกันนะไอ้เหี้ยต้องไปดูกองเลยตีไหวป่ะไม่รู้
ไอวีมันบอกนะมันชอบสองรักมันอยากฟัง
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเราก็ชอบเล่นเองป้าสองล้าน
สามลูหรือสามลู
อุ้ยอุ้ย
โปรดเถิดรัก
ไอเฮียเป้มี something กับเพลงนี้ไอคน เออมันมีช่วงที่แบบมันแบบความรักมัน
วีวีไอ้นี่มาไอ้นี่มาไอ้วงแดงมา
วงแดงครับพี่
ไอ้เฮียเป้นี่ก็ดีอ่ะ
โอ้ยพี่โดนสโลว์อ้า
เฮ้ยเอาฝันถึงแฟนเก่าไหม
ไม่นะไม่นะ
เฮ้ย
เปิดตีดิวีเปิดตีเคลียร์ก่อน
ถึงแฟนเก่าเฮ้ยกูไอ้ที่กู list นี่กู list
ปาระเบิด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 
โอ้โหไอสัตว์ใครตีก่อนไอ้เหี้ยกีตาร์กูยังเล่นไม่เนียนเลยยันแม่ทุกวันนี้กูยังเล่นอยู่เลยนะมึงรู้อะไรบ้างไอ้เหี้ยยังไม่เนียน
ระดับเราแล้วพี่อย่าไปกลัวดิ
มีจังหวะหายใจอยู่มีจังหวะหายใจอยู่
ไอ้เหี้ย
มีก็เฮียแล้วตอนเนี้ย
วันนี้แต่เพลงคอนซูคอนซูเว่
เหลือสองอันเหลือสองอัน
เลยแต่พี่เพลงเล่น
เหลืออันเดียวเหลืออันเดียว
โอ้โหแบบ riff เท่มากไอ้เพลง
ยังไม่ได้ชนะนะแต่มันมีต่อวี
ไอ้จริงเพลงทุกเพลงทุกเพลง
โจ๊กอยู่พี่โจ๊กอยู่
โอ้โหแบบโคตรสร้างสรรค์นะกูบอกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นจัดจังหวะจัดจังหวะตัวเองจัดจังหวะตัวเองไอ้หนุ่มจัดจังหวะตัวเอง
เฮ้ยเสียใจเหลือๆป่ะดิว
ไอ้อันนี้ก็น่า
พังดิพังเรียบร้อยเติมกระสุนเติมกระสุนเติมกระสุนเดี๋ยวมันมาเยอะเดี๋ยวมันมาเยอะ
ทำไม
มาเยอะมาก
ไปเล่นห้องซ้อมดนตรีนี่คือแบบมีแต่เพลงที่เราเคยเล่นไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยรอบนี้แตก
รอเลยวีรอเลย
แตกต่างเหมือน
กดรอกด edit รัวๆเลย
ตึงตึงโอ้ยตอนละซ้อมแทบตายเอาเฮียอะไรคือไปเล่นนะภา
จริงๆสิ่งที่ตามหาก็น่าเล่นนะอยากเล่น
มา
ต้องดูดเลือดดูดเลือดละดูดเลือดดีกว่า
อืม
ตามหานี่กูจะเป็นไอ้หนุ่มที่แบบอะไรนะไปได้หมดอะครับ
คือวันนี้แบบไปฟาร์มที่ไหนก็มีแต่ประชาชนกูไม่เหงา
เพราะว่าคูณสอง
เอาพี่ชาย
เอาใจไม่ร้ายไหม
มันหอมนะครับ
ใจไม่ร้าย Yesterday ไหม
เอา
เฮ้ยแล้วก็เอ้ยหรือเอาปล่อยไหมปล่อยบอดี้สแลมไหมเฮ้ยอันนี้กีตาร์เท่โคตรเท่
ไปสแลมหรอ
เออปล่อย
ชอบไปเพลง
เพลงอะไรวะไอ้เหี้ยไม่เคยฟัง
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเราเก็บ100 นัดไว้ดีไหมพี่
ปล่อยเท่มาก
หรือว่าเราใช้เลยดี
ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
คนออกจากฝั่ง
มันมีแค่พวกนี้มันมีแค่พวกนี้
เฮ้ยโอ้เชี่ยโห flick shot ไอ้สัตว์
เฮ้ยเออเรือเล็กออกจากฝั่ง
กันอย่างนี้เลยเหรอวะเรือเล็กก็นอกจากฝั่ง
มือหากีตาร์มา
กองตีไม่ยากพี่
ใช่กองตีไม่ได้แต่กีตาร์ลูกแม่งมีนิดเดียวนะแต่เล่นเร็วมากเลยนะ
คีย์บอร์ดเล่นท่อน intro
ตึงตึงตึงเออเฮ้ยแล้วมันเล่นเป็นลูกไปเลยนะ
รอใครรักอ่ะมีปะรอใครรัก
รอมีอ่ะปล่อยไปไอ้ใส่เข้าไปละ
รอให้รัก
เรือเล็ก
อุ้ยอุ้ยหน้าเหินนะยังเมาหัวคุย
แต่เล็กเพลงมันต้องมีคนเล่นคีย์บอร์ด
ไอ้โน้ตจำได้ว่าตอนนั้นอ่ะมันมีเพลงนี้ใช่ป่ะที่มึงจะเล่นกันอะวงเราอ่ะ
จากฝั่ง
เพลงไอ้หัวใจเต้นช้าลงใช่ป่ะที่มึงเคยพูด
เพลงอะไรวะ
ใช่ป่ะ
เพลงอะไรนะ
หัวใจเต้นช้าหัวใจเต้นช้าลง
กูบอกกูเคยพูดเลยเพลงอะไรวะ
ไม่ดีของเฮียหรอวะกูลืม
อะไรหัว
โอ้เฮียวะ
อะไรเหมือนแบบเหมือนหัว
ไม่ใช่นี้ไม่ใช่
เหมือนหัวใจเต้นช้าลงทุกที
เพลงอะไรวะ
เพลงอะไรวะ
นึกก่อน
อยู่ตรงนี้นานกว่านี้จะได้ไหมเนี่ยใส่ไปละอยู่ตรงนี้ นานกว่านี้
เป็นเพลงอะไรวะเกลียดแฟนเก่าเธออะไรสักอย่าง
แล้วก็
ช่างมันเนี่ยเนาะช่างมันที่ไม่ใช่สมเกียรตินะ
ช่างมันอุ้ยแล้วใครเล่นกีตาร์วะกีตาร์ก็อุ้ยแต่เลกาโต้ไม่ยากหรอกมั้ง
ผมไปนั่งโซฟาไม่ได้เล่น
เอางี้ดีกว่าใครมือกีตาร์ก่อนตอนเนี้ยเยหมูอ่ะ
ไอ้ผมเล่นคนเดียวผมเล่นคนเดียว
โอ้เดี๋ยวโอ้ยถ้าหมูเล่นนี่ต้องถามความพร้อมแหละเดี๋ยวมันน่าจะ
อุ้ยอุ้ยเชี่ย
มันน่าจะไปได้มั้งแหละเนี่ย list ไว้สัก20เพลงแล้วเนี่ย
ผมไปนั่งโซฟานั่งดูนั่งชม
ลองไปคลิกดูเพื่อจะเจอสักเพลง ปล่อยไหมความรัก
ปล่อยเลยปล่อยเลย
<laughs> ปล่อย ความรัก แล้วก็ว่าเว
ไม่เอาไอ้เหี้ยเพลงเล่นบ่อยเลยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเล่นบ่อยไอ้เหี้ยเบื่อไอ้สัส เฮ้ยแล้วก็อะไรปล่อยมือชั้นกะลา ไม่เคยฟังกันเลยไม่เอา
เคยกูเคยฟัง
เอาอะเอาอะ
คนอื่นไม่น่าฟัง
มาไม่เคยฟังก็ไปลองฟังไอ้เหี้ย
ต้องเอาวงแบบวงดังๆนะที่แบบฟังกันทั่ว
พี่ไม่เคยฟังแล้วให้ฟังวันเดียวถ้าใครมีเล่นได้
เฮ้ยเอ้ยเออเอ้ยมึงเอ้ยต้องโชว์ professional หน่อยเดี๋ยววะ
เนี่ย list ไปเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมัน
เออแบบวันเดียวแบบเสร็จ30เพลงไปเลย เออต้อง professional แล้ว
ผมก็ไม่ได้เก่งขนาดที่มันจะ30เพลง
จีจาไหมจีจาไหม
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
เออ
กลองได้เหรอ
ไม่
ไอ้
ไม่ยากผมว่าแต่กูรู้สึกว่ากีตาร์ยากกว่ากลองอีกนะไอ้เพลงเนี่ย
มึง
ไอ้ท่อน verse อะท่อน verse ที่แม่งดีดที่เป็น sweep เหี้ยโคตรโคตรยากอะเมื่อยเลย
เยี่ยพี่1,000,000พี่เวดีใจด้วย
เย้ผ่านคิวไอ้เหี้ย
อย่าพิษไหมอย่าพิษไหม
โอ้
โอ้โหมึงตีกลองได้เหรอโอ้ยเหี้ยถามจริง
พอ intro ผมตีพอได้นะแต่ที่เหลือไม่ได้
อ๋อด่านนี้รอเมื่อยเลย
พัดคือรักฉันจริง
พี่ยังเมื่อยผมเพิ่ง
พี่ไปถาม
เริ่มหลังๆ
คนเล่นอย่างนี้ว่าพอป่ะ
เชื่อแต่โคตรมันเลย
คือแม่งเป็น
มัน